สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ 45 คาจ้าวันนี้
ลำลูกกาคลอง9
ใช่ วันนี้เซลมามากับพี่เก๋
พี่เก๋จ้ะ
จ้า วันนี้เราเอารถที่แบบว่าเป็นยอดนิยมสำหรับ สาวสาวสาวซิ่ง แล้วก็หนุ่มหนุ่มหนุ่มซิ่ง ใช่ไหม <laughs> พูดถูกใช่ไหม
เด็กแว้นนะ
ใช่ค่ะ
สายซิ่งทั้งหลายนะคะก็เหมาะกับคันนี้มากๆเลยราคาก็เบาสบายกระเป๋าแล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมด้วยเป็นรุ่นอะไรคะ
ใช่ ใช่ เป็นรุ่นที่จับต้องได้
จ้ะ
เป็น Isuzu X Series นะคะ ปี 2015 เป็นเครื่อง 2,500 ซีซี
เป็นดีเซล 2,500 ซีซีเนาะ
ใช่ ใช่ เป็น X Series ด้วยใช่
ใช่ค่ะแล้วดูราคาซะก่อน
348,000 บาท
โอ้โหคันนี้ฟรีดาวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 6,900
กรณีฟรีดาว45 บาทนะแต่ถ้าลูกค้าวางดาวค่างวดลดลงอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เรา
ลูกค้าคนไหนที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามน้องๆได้เลยที่ 45 ค่ะเดี๋ยว
ถ้าลูกค้าคนไหนเงื่อนไขเข้ากับไฟแนนซ์คันนี้สามารถฟรีดาวได้เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันว่า X Series มันมีข้อดียังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ
เรามาดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ ความ X Series เนาะ
ตัวนี้
สีขาวเป็นสีที่ยอดนิยมมากๆ
จ้ะ
จะมีสติกเกอร์
ค่ะ
X Series คาดหน้านะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาเลยเนี่ยจะต้องเป็นสีแดง
จ้ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ มีสเกิร์ตด้วย
มีลิ้น
มีลิ้นแบมแบม แล้วก็นี้ก็จะเป็นไฟ daylight ใช่ค่ะ
ไฟ daylight ค่ะ
แล้วก็จะนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
ใช่ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะคะ ย้ำไว้ก่อนนะ
2,500 ซีซีดีเซลนะจ๊ะ
ใช่จ้า
เดี๋ยวพอรูปหล่อวันนี้มีคนเปิดประตูให้ด้วย
นี่
แล้วก็ X Series ภายในเขาต้องเป็นยังไงคะน้องมะ
ดำแดงค่ะ แล้วก็โลโก้ที่พวงมาลัย Isuzu จะต้องเป็นสีแดงนี่
ใช่ค่ะ
วิทยุนี่ค่ะ คอนโซลหน้าก็จะต้องตกแต่งด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นตัว 5 สปีดนะคะ นี่มีถุงลมนิรภัยคู่หน้า วิทยุเดิม ทุกอย่างเดิมๆเลยค่ะคันนี้
จ้ะ มีแอบเห็นลำโพงแอบเห็นลำโพงดอกใหญ่อยู่นิดนึงนะคะเหมือนใส่ลำโพงมาให้ตัวหนึ่ง
อ๋อ อันนี้เป็นของแถม
ใช่ค่ะเป็นของแถม
ใช่ สวยมากๆค่ะคันนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่ารถกระบะ
ย้ำราคาอีกที
มีบรรทุกหนักมาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูเลย
ไม่มีแน่นอนอุ้ยได้ล้อแม็กด้วยนะ
นี่ใช่ค่ะ
สเกิร์ตนี่เขารอบคันอยู่แล้วใช่ไหมคะน้องมะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่ สวยงามมากๆ
นี่มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็สติกเกอร์ X Series ข้างหลังเราก็มีด้วย เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ใช่
ใช่ค่ะ
X Series แท้ นี่เลยค่ะ
นี
นี่่ เห็นไหม คันนี้ผ่อนเพียง
ค่ะ
6,900 ตลอดอายุสัญญานะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
กรณี45 บาทรับรถนะ
ใช่ ราคาตัวรถ 348,000 บาท
48,000 บาท
ใครออกได้บ้างพี่
ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดขอยืนยันอาชีพได้ค่ะแล้วก็ขอให้มี
จ้ะ
รายได้ชัดเจนเนาะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามีแผงมีรายได้ชัดเจนถ้าใครไม่มีเครดิตมาก่อนนะคะอาจจะต้องใช้เงินออกรถบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ถ้าใครมีเครดิตเกิน6เดือนหรือเกิน12เดือนเนี่ยสามารถ45บาทได้
ใช่ ใช่ค่ะหรือลูกค้านะคะมีประวัติในอดีตนะคะที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราปรับปรุงแล้วใช่หรือว่ามีปัญหาเรื่องของแท็กซิ่ง
ค่ะ ค่ะ ปกติแล้ว ค่ะ
ไปยื่นขอสินเชื่อหลายๆที่แล้วไม่ผ่านหรือผ่านอาจจะด้วยเงื่อนไขใดก็ตามนะคะลูกค้าสนใจคันนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ
ทักมา ปรึกษาได้เลยค่ะเพราะปรึกษาฟรี
ใช่ ใช่ค่ะเรามีทีมงานน้องเซลล์ที่เป็นมืออาชีพนะคะแล้วก็มีทีมงานเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ที่มือโปรมากเลย
ใช่ค่ะก็ให้คำแนะนำได้ตลอดทุกช่องทางเลยนะคะของเราอยู่ที่ลำลูกกาคลอง9นะคะลูกค้าก็สะดวกเข้ามาหน้าร้านก็เข้ามาได้เลยแต่ถ้าไม่สะดวกก็ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ในแชทได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ จ้ะ ถูกต้อง ใช่จ้า
สำหรับคันนี้สวยๆอยู่งี้ก็45คา
ออกรถ45บาทค่ะ
ขับฟรี
45วันค่ะ
ที่45 คาค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
45 ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ